แต่งร้านเกี่ยวกับความเชื่อทั้งหมดเลย
เนื้อย่างคงกระพันนี่ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ร้านเนี้มันประกอบด้วยคนสองคนน้องมันมีไอเดียว่า เนี่ยพี่อยากทำร้านมาอยากทำร้านเนื้อย่างที่แบบ เกี่ยวกับคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับความเชื่อ แต่งร้านเกี่ยวกับความเชื่อทั้งหมดเลย
ความเชื่อนี่คือไสยศาสตร์
ก็รวมทุกอย่างครับจริงๆมันรวมทุกอย่างทั้งไสยศาสตร์ทุกแนวความเชื่อครับในร้านถ้าเราดูจากการตกแต่งภายในร้านเนี่ยเราก็จะเจอ ศาสนาทุกความเชื่ออะไรเงี้ย โดยคอนเซ็ปต์แรกที่น้องคิดเนี่ย มันมาจากการสัก มาจากรอยสักสักยันต์เนี่ยครับ
รอยสักอ๋อแบบห้าแถวเก้ายอดอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่พวกรอยสักเนี่ยมันเกี่ยวกับพวก คงกระพันชาตรีอะไรพวกนี้ครับก็เลยตั้งชื่อร้านว่าคงกระพัน